สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำระบบ IoT ห้องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออัตโนมัติค่ะ หนูสุกัลยาบุญเจริญค่ะ
ผมนายสิริภูมิ บุปผาทิพย์ครับ
ค่ะ ระบบของเรานะคะจะเป็นการจับสัญญาณเซ็นเซอร์จากผู้ใช้งานนะคะ แล้วก็ทำการนับยอด ผู้ใช้งานจากการผ่านเซ็นเซอร์นะคะ เพื่อคำนวณปริมาณน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ให้เพียงพอต่อสัปดาห์ค่ะ แล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ ก็จะเป็นการออกแบบระบบ พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแก่ผู้ที่เดินผ่านนะคะ แล้วก็มีการนับยอดผู้ใช้งานประจำ วันแล้วก็เป็นประจำสัปดาห์เพื่อไปคำนวณปริมาณน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะพูดถึง อุปกรณ์ที่ใช้ในการออกแบบวงจรนะคะ ก็จะมี breadboard นะคะ เป็นบอร์ดพลาสติกที่ใช้ต่อวงจรต้นแบบนะคะ ต่อไปก็จะเป็น LCD Arduino นะคะ ที่จะใช้ แสดงผลผ่านทางหน้าจอค่ะ แล้วก็ Passive Infrared Sensor นะคะ ก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับคลื่นอินฟราเรดนะคะ ของคนค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น ตัวที่วัดตำแหน่งและระยะทางของ ผู้คนที่ใช้งานนะคะ แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็น Piezo Buzzer นะคะ จะเป็น ตัวที่ส่งเสียงตอนที่ น้ำยาของ น้ำยาฆ่าเชื้อจะ ใกล้หมดค่ะ
ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ Mock Up นะครับ ถ้าผู้ใช้ยังไม่ลงทะเบียนก็สามารถมากด Register ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กรอกข้อมูลลงไปครับ เสร็จแล้วก็กด Confirm ครับ สามารถเพิ่มลายนิ้วมือได้นะครับ ก็ จะกลับมาหน้า Login นะครับ เราก็กดไปที่ แล้วก็กรอก Username กับ Password ไป แล้วก็กดที่ Login ครับ ไม่ก็สแกนลายนิ้วมือครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต้อนรับของแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ชื่อของอุปกรณ์นะครับ อันล่างจะเป็นรหัสอุปกรณ์ครับ แล้วก็กด next ครับ อันนี้ก็โชว์ให้ดูนะครับว่าเราเป็นการเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นชื่อของอุปกรณ์ที่กรอกลงไปใน หน้าจอเมื่อกี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นส่วนของ น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ ที่ ใช้ไปต่อสัปดาห์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะเป็นผู้ใช้ต่อสัปดาห์นะครับ ว่าใช้ไปทั้งหมดกี่คนครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเสียงที่ใช้เตือนตอนน้ำยาใกล้จะหมดนะครับ เสร็จแล้วก็ กด ล็อกเอาท์ออกได้ครับ ไม่ก็กลับไปที่หน้าเมนูได้นะครับ
การทำงานนะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะ จะรับสัญญาณจาก ผู้ใช้งานที่เดินผ่านนะคะ แล้วก็ตรงสีฟ้าขวามือนะคะ ก็จะเป็นตัวที่วัดระยะทางนะคะของผู้ใช้งาน แล้วก็จะมาแสดงผล นับยอดตรงนี้ค่ะ หน้าจอเขียวๆ ต่อไปก็จะเป็นแดชบอร์ดค่ะ
ส่วนของแดชบอร์ดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จำนวนคนต่อสัปดาห์นะครับ และอันนี้จะเป็น จำนวนน้ำยาที่ใช้ไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อที่ ใช้อันไหนใช้มากกว่ากันนะครับ กลุ่มผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสาม
<laughs>
ได้ยินเสียงเหรอ
จบ <laughs>
ได้ยินด้วยเหรอ
จิ้งจกเออโคตรดังอ่ะ